สวัสดีครับผมบอล วันนี้ผมจะมาแนะนำแฟนใหม่ที่ใช่ตัวจริงคือตัวนี้ครับ พัดลมชาร์ปใหม่ 18 นิ้ว พัดลมชาร์ปขนาด 18 นิ้ว ขนาดใหญ่ 3 ใบพัด กระจายลมได้อย่างทั่วถึง ปรับแรงลมได้ 3 ระดับ ตะแกรงหน้าหลังออกแบบขดลวดถี่เป็นพิเศษ แข็งแรง ทนมือทนเท้า รับประกันทุกชิ้นส่วน 3 ปี มาตรฐานญี่ปุ่น พัดลมชาร์ปมีให้เลือกถึง 6 สีด้วยกัน คือสี Snow Misty Grey Baby Blue Matcha Peach และ Charcoal เนื่องจากมีให้เลือกถึง 6 สีด้วยกัน ทำให้เข้ากับทุกห้องและทุกสไตล์ ทั้งโทนเข้มโทนอ่อน อย่างสีขาว Snow ตัวนี้ผมเลือกเอาไว้ในห้องนี้นะครับ ห้องนี้เป็นห้องรับแขก ผมว่ามันเข้ากับสไตล์ที่เป็นโทนสีขาว แล้วก็ไม้สีอ่อนแบบนี้มากๆเลย อย่างห้องทำงานนะครับ ผมก็เลือก match ที่เป็นสี Mystery Grey นะครับ ที่เป็นสีเทา ผมว่ามันเข้ากับภายในห้องแล้วก็โทนสีของเก้าอี้แบบนี้มากเลยนะครับ ใครที่มีห้องที่เป็นโทนสีขาว โทนสีเทานะครับ เลือกพัดลมสีนี้เหมาะเลยครับ สีเทา Mystery Grey อย่างห้องนอนนะครับ ผมก็เลือก match ด้วยสีเขียวมัทฉะตัวนี้นะครับ ผมว่ามันดูสบายตาแล้วก็เข้ากับห้องนอนมากๆเลยนะครับ ใครที่กำลังแต่งห้องที่เป็นโทนสีเขียวหรือว่าห้องนอนอยู่นะครับ ผมว่าเลือกใช้สีเขียวมัทฉะตัวนี้ก็เข้ากันสุดๆไปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ Fanที่ใช่ของผม สวยใหญ่ทน พัดลมชาร์ปใหม่ 18 นิ้ว มีให้เลือกทั้งรุ่นตั้งโต๊ะและตั้งพื้น และมีรุ่นเล็กรุ่น 16 นิ้วด้วยนะครับ ใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ description ใครชอบคลิปแนวนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design Fan ที่ใช่คือ Fan ที่สวยใหญ่ทน พัดลมชาร์ปใหม่ 18 นิ้วเท่านั้นนะครับ